ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนใช้ ในส่วนของแอปพลิเคชันในการประเมินสมดุลโครงสร้างของร่างกายนะครับ เป็นแอป APECS นะครับ ก็ตามคลิปวิดีโอเลย อันนี้จะเป็นโหมดฟรีนะครับ โหมดฟรีเราเข้าไปที่อันแรกเลยนะครับ ที่เป็นรูป หน้าตรงของคนยืนอยู่นะครับ อันนี้เราต้องเตรียมภาพไว้ก่อนนะครับ จะเป็น จะง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็เลือกรูปหน้าตรงมาใส่นะครับ จากนั้นเราทำการ ตัดภาพนะครับ โดยการเลื่อนกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ เอาตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเราจะทำการ ทำในส่วนของ marker นะครับ marker จุดที่หนึ่งก็เราจะกดค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนปุ่มสีแดงเข้าไปที่บริเวณติ่งหูนะครับ แล้วก็กดปักหมุดนะครับ ตำแหน่งของปุ่มปักหมุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ด้านล่าง นะครับ เราไล่ลำดับในการทำ marker บริเวณร่างกายเนี่ยตาม ในส่วนที่แอปพลิเคชันเขา ให้เรา mark เลยนะครับ จะเราจะไล่ลำดับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ในส่วนของช่วงสะโพกเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเราไม่แน่ใจตำแหน่งนะครับ ว่าเราแตะติดถูกหรือติดผิดเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ พวกสติกเกอร์หรือว่า ใช้ปากกาทำ mark ก่อนที่จะถ่ายภาพแล้วก็ มาทำ marker ในโปรแกรม ก็ตำแหน่งสุดท้ายนะครับก็บริเวณของ ช่วงข้อเท้านะครับ พอทำเสร็จแล้วเราก็จะกดปุ่มเช็คถูกนะครับ มันก็จะทำ จะทำการประมวลผล นะครับว่า ค่าของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ มีตรงไหนที่มีความสมดุลน้อยหรือว่าไม่สมดุลบ้างนะครับ จากนั้นมาหน้าที่สองนะครับ เป็นภาพด้านข้างขวานะครับ ก็เอารูปใส่เหมือนเดิม นะครับ เลื่อนรูปให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม นะครับ จริงๆแล้วส่วนนี้ถ้าเป็นแอปพลิเคชันแนะนำเขาจะแนะนำให้เป็นผู้ชายในถอดเสื้อเลยนะครับ แล้วก็เป็นเป็นชุดชั้นใน แต่ว่าในส่วนนี้ถ้าเราป้องกัน เรียนรู้เรื่องส่วนของการประเมินผลเบื้องต้นเนี่ยเราก็ใส่เป็นชุดปกติก็ได้ แต่ว่ารัดรูปนิดนึง นะครับ ในส่วนด้านข้างนี้จะประเมินในส่วนของว่าการเอนของตัวลำตัวนะครับ ว่าไปด้านหน้าหรือว่า ไปด้านหลังนะครับพอเสร็จแล้วก็กดเช็คถูกนะครับ จากนั้นก็ใส่ชื่อ ชื่อจริงๆแล้วต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นก็ใส่ส่วนของ Data นะครับ หรือว่าเราจะใส่เป็นรหัสเนาะว่า subject ของเรารหัสที่เท่าไหร่นะครับ จากนั้นทำการเซฟไฟล์นะครับ report ออกมาจะมีทั้งหมด สี่ หน้านะครับ ก็จะมี ระบุว่าเรามี ผลการประเมินอย่างไรบ้าง นะครับ จากนั้นเซฟปุ่มสีเหลืองนะครับ ด้านบนขวา นะครับ เซฟเป็นฟิ พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับ แล้วจากนั้นรอประมวลผลนะครับ ตัวแอปพลิเคชันจะให้เราเลือกตำแหน่งที่เราจะเซฟไฟล์นะครับ อันนี้ผมจะเซฟไปในส่วนของ document นะครับ แล้วกดบันทึก นะครับ จากนั้นออกจากหน้าแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปเช็คไฟล์ที่บริเวณของ Document ที่หรือ โฟลเดอร์ที่เราเซฟไว้ นะครับ เปิดดูนะครับ ก็จะ report ผลออกมา สี่ หน้านะครับ ก็ แต่ละคน นะครับ มีปัญหาตรงไหนตัวตัวรายงานก็จะระบุไว้นะครับ จากนั้นในหน้าสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำการออกกำลังกายนะครับ ว่าเราควรจะออกกำลังกายแบบไหนเพื่อลดปัญหาของเรานะครับ